ดูว่า โนดิมไง
Bottom up เห็นแล้ว bottom up bottom up เอาไป เอาไป
เอาไปเอา
bottom up
เอาไปเอาดื่มดื่ม
หมดแก้วหมดแก้ว
มีหลักฐานอยู่
แน่นแน่นแน่น bottom up เมื่อกี้เนี่ย
มันไม่ อันนี้สองแก้วจะเอาไหน
กินไปอย่างงี้เจอ bottom แล้วอ้วกแตกเนี่ย
เอาเอาโน ฮะ บ้า
เอาไหน
อ้าวอ้าวมีเลย
อืม
อืม
อ่านี่นี่เขามีหลักฐานนะ
ห้าเก้าถึง
เดี๋ยวจะให้เสดูนะอายกหน่อยบอกนี่ อ้า
อันนี้วิดีโอหรือว่า
ว วิดีโอวิดีโอ <laughs> ชัดเป๊ะหมดแก้ว
หมดแก้วพี่หมดแก้วเติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน
ชูมือด้วยหมดแล้วชูมือด้วย
โอ้โห
ชูมือด้วยเอ้ยหมดจริงด้ว
อาหารมันต้องอย่างงี้
ย
โอ้พอแล้วร้องเลยโอ้ยสัตว์เท่ามันเลย
อ่ะอันนี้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 เขากินเหล้ากันกินแต่อะไรเนี่ยคนเนี้ยโอ้โห
กระเพาะปลาครับ
ป่าโอ้โห
พี่เบียร์พี่เบียร์ ดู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 แก้วพี่ดูแก้วพี่ตู่ดูแก้วพี่ตู่
ไหนไหนอ่ะโอ้โห สุดยอด
แกกลัวเลย
สู้ตายเว้ย
ไม่กลับกินเดียวเลยว่ะ
สู้ตายสู้ตาย
แหม ตาเราดีกว่าตรงเนี้ย
เอาละเอาละ
เฮ้ย
ส่งเสียงหน่อยพี่นุ้ยส่งเสียงหน่อย แก้ว
เฮ้ยเปลี่ยนมือดีกว่ามือขวาดูไม่ค่อยดีโดนแต่หมดแก้วหมดแก้วดูดู
ปรากฏว่า
ชิบหายอีกแล้ว
ปรากฏว่าเป็น
อะไรอ่ะ
หมดแก้ว
หมดแก้ว